พลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรผู้บัญชาการตำรวจสอทพร้อมด้วยพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญพลตำรวจตรีชัดบัญชากาศคล้ายคลึงรองผู้บัญชาการสอท พร้อมด้วยทีมสอทสองร่วมมือกับผู้กำกับสภ.เมืองสมุทรปราการติดตามความคืบหน้าคดีแก๊งสแกมเมอร์บังคับวิดีโอคอล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลอกหนุ่ม สิบเก้า ปีทุบตู้เซฟแม่ขนทรัพย์สินไปเกือบ สิบ ล้าน จุดเริ่มต้นของคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาน้องวัย สิบเก้า ปีรายนี้หลงเชื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยอมลาเรียนในช่วงบ่ายก่อนจะไปเปิดที่พักเพียงลำพังเพื่อสะดวกในการหลอกและไม่ให้คนอื่นรู้สุดท้ายก็หลอกให้กลับไปที่บ้านซึ่งตอนนั้นแม่ของน้องก็ยังกลับมาไม่ถึงบ้านจึงทำให้มีการรื้อทรัพย์สินในตู้เซฟของแม่ตามที่เป็นข่าวโดยคนร้ายได้ให้วิดีโอคอลเพื่อดูทรัพย์สินที่อยู่ในเซฟว่ามีอะไรบ้างจากนั้นคนร้าย จากนั้นได้สั่งการให้มีการนำทรัพย์สินกลับมาให้คนร้ายกระทั่งตอนเช้าคนร้ายก็ยังออกอุบายให้เหยื่อโอนเงินเพิ่มเติมอีกต่อมาชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่ติดตามหากล้องวงจรปิดพยานหลักฐานตามจุดที่ผู้เสียหายได้ให้การเอาไว้ว่ามีการนำเงินไปวางเอาไว้ที่จังหวัดนนทบุรี กระทั่งต่อมาชุดสืบสวนได้จับกุมชายชาวจีนที่ทำหน้าที่นำทรัพย์สินจากจุดที่ผู้เสียหายนำมาวางไว้มาสอบปากคำชุดสืบสวนขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการติดตามตัวคนร้ายและทรัพย์สินเบื้องต้นทราบว่าขบวนการดังกล่าวมีทั้งคนจีนและคนไทยร่วมขบวนการโดยหลังจากนี้ตำรวจจะเร่งสืบสวนขยายผลจับกุมผู้ร่วมขบวนการมาดำเนินคดีต่อไป สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน